สวัสดีครับ อยู่กับผมโตนะครับจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize จำกัดนั่นเองครับผม วันนี้นะครับเราจะพามาชมขั้นตอนการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นเรือดูดทรายนะครับ เราอยู่กันที่นะครับบ่อทรายเมธีเรือทองนะครับ จังหวัดอ่างทองนั่นเองครับผม วันนี้นะครับเราจะพามาชมขั้นตอนการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นเรือดูดทรายนะครับ ซึ่งเรือลำนี้นะครับมีอายุการใช้งานมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ก็จึงเกิดปัญหาการรั่วซึมจากการผุกร่อนของเหล็กจากที่ดูด้านข้างนะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่มมีการผุค่อนข้างเยอะนะครับทางเจ้าของนะครับก็เลยทำการลากขึ้นฝั่งมานะครับ และทำการปะเชื่อมทั้งหมดนะครับ โดยปะบางส่วนที่เสียหายเยอะนะครับ ตัดออกแล้วก็ปะเชื่อมใหม่นะครับ แล้วก็เรียกเรามาทำการฉีด พียูโฟมในวันนี้นั่นเองครับผม ข้อดีของ พียูโฟมเรานะครับ ตอนนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น พียูโฟมที่ผสมสารกันไฟถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงเหมาะแก่การซ่อมแซมในอนาคตมากนะครับ เพราะว่าการตัดร้อนหรือเชื่อมร้อนเนี่ยจะไม่เกิดการลุกไหม้ภายในทุ่นนั่นเองครับผม ส่วนขั้นตอนการทำงานจะเป็นไงนั้น เดี๋ยวรอติดตามรับชมได้เลยครับ ครับและขั้นตอนแรกของการทำงานนะครับ นั่นก็คือการผ่าเปิดทุ่นนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยลงมาทำความสะอาดภายในทุ่นนะครับ และทีมของเจ้าของเรือนะครับ ก็ได้ทำการ ตัดปะส่วนที่ผุออกนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นทุ่นที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่คือว่าพร้อมฉีดนะครับทำการขูดสนิมเส้นร้อย พร้อมฉีดพีโฟมขั้นตอนต่อไปครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนถัดไปของการทำงานนะครับ นั่นก็คือการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เริ่มเริ่มลงมือฉีดกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการฉีดเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีของการฉีดพีโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำคร่าวๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับพีโฟมเรานะครับ ป้องกันการรั่วซึมที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับสอง พีโฟมของเรานะครับ ช่วยเสริมการลอยตัวให้กับทุ่นลอยน้ำนะครับ ข้อสามนะครับป้องกันการเกิดสนิมภายในทุ่นครับ เพราะว่าเราได้ทำการฉีดเคลือบไปที่เนื้อผิวเหล็กนะครับ สนิมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยากมากเลยครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับพิเศษสุดตรงนี้ก็คือ พีโฟมของเรา ป้องกันการ ลุกไหม้ของไฟนั่นเองครับผม เพราะว่าพีโฟมของเราเนี่ยได้ผสมสารกันไฟถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับว่าจะฉีด จะตัดต่อเชื่อมอะไรก็ตามนะครับ จะไม่มีการเกิด ไฟลุกไหม้ภายในโฟมนั่นเองครับผม อันนี้ก็คือขั้นตอนการฉีดพีโฟมครับ หลังจากเราฉีดพียูโฟมจนเต็มทุ่นแล้วนะครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำงาน นั่นก็คือการตัดแต่งพียูโฟมส่วนเกินออกนะครับ นี่ครับทีมช่างของเรากำลังตัดแต่งอยู่พอดีนะครับ ซึ่งตัวจบของงานนี้นะครับนั่นก็คือการตัดให้เสมอกับทุ่นเหล็กนะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็จะทำการปิดด้วยแผ่นเหล็กที่เราได้ทำการผ่าเปิดทุ่นไว้ครับ ตอนนี้ทางลูกค้าจะได้ทำการเชื่อมเองนะครับ เพราะว่าลูกค้ามีความชำนาญในการตัดเชื่อมเหล็กค่อนข้างมากครับ ลูกค้าก็เลยทำการ ตัดปิดฝาทุ่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จงานเรียบร้อย ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นเรือดูดทรายกันที่จังหวัดอ่างทองนั่นเองครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานของบริษัทเราดูมีความชำนาญการและคุณภาพ พียูโฟมของเราดีอย่างที่เราพูดไหมครับแต่สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นลอยน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นพียูโฟมธรรมดาและผสมสารกันไฟนะครับใส่ทุ่นลอยน้ำทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นถังพลาสติกทุ่นเรือดูดทรายทุ่นแพร้านอาหารต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางด้านล่างนะครับผม และก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมโตจากบริษัท เอ็น ที Organize ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ